เด้อทุกคนเด้อ มายามบ้านคนเมืองกันบ่
แม่น
เมืองไซจำพร อ่า การเดินทางมาเมื่อนี้ก็โอ้สะดวกสบาย ทางดีเบิดเลย <laughs> ทางดีเบิดเลยทุกคน มาฮอดเพิ่นก็จัดมีให้มื้อนี้ ฮ้อนๆเลย โอ้ย นี่ ปั๊บ โอ้ สุดสุด บวงบวงบวง นี่ นี่ อ้อ
ตอน
โอ้
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
โอ้มีขัวหมูให้อีกว่ะนี่ เดี๋ยวทุกคนเด้อ มากินน้ำกัน สังเกตว่ามานี่หนาวขนาดไหนเบิ่งเอา
เก้าองศาเมื่อกี้
เก้าองศาปอดูมือแรงนี่ซักแห้งนั่นน่ะ มันต้องอาบน้ำมันนะ แต่ มันเป็นก็ว่าเป็นบรรยากาศตอนครับ มันก็บนหนาวมาหลายมื้อเนาะ
เออ
สนามมื้อนี้เนาะ
ว่ายังแดด
อ่าเมื่อวานก็ยังแดดอยู่
เมื่อวานแดดก็
โอ้ มันหนาวมือข่อยมานี่แหละ เอาทุกคนกินมีนำกันบาดนี่แซ่บๆกินมีฮ้อนๆสิคักเด้อ อืม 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 โอ้ ครับ เป็นบ้านเป็นบ้านสุดท้ายคนทอดเวียดนามเลยนี่ จากนี้ไปผมมีบ้านคนเลย เขาแสดงเวียดเลยได้บัดนี้ เห็นบ่
แม่
อากาศก็ปกติกัน ฮ้อนๆหนาวๆสิวะ
ฮ้อนๆหนาวๆแหละยามนี้ส่วนหลายมีหนาว เนาะยามเฮา
อ๋อ
เดือนเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนสองลาวเด้
เจ้า
อันนี้เดือนสองลาวเด้
เดือนสองลาว
เออเป็นเดือนเป็นเดือนหนึ่งสากลเนาะ
สากล
ลาว
อืม
หนาวได้ช่วงนี้หนาว
หนาวเลยนะ
หนาวไปฮอดเดือน สามเดือนสี่พุ่นใด
ว่าเคยเคยหนาวสุดเลยนี่เป็นน้ำก้อนบ่อยู่นี่
เป็น
ว่า
โอ้
ปีใด
ปีสองพันสิบเจ็ดเนาะ
ว่า
หนาวแฮง
เป็นน้ำก้อนเลยว่ะ
โอ้แข็ง
แข็ง
เป็นฝนตกลงมากาบน้ำน้ำน้ำต้นไม้น่ะ
เจ้า
เสาเป็นก้อนคือก้อนหินอะไร
โอ
เป็นก้อน้คือก้อนหินแหละ แจ้งออกมาแหละมัน อันตะเวนขึ้นมันตกลงเป็นก้อนเป็นก้อนสำคุอันเลย
เจ้า อ๋อโต
ปีนั้นนะปีสองพันสิบเจ็ด
อ๋อ ข้างนอก อื
<laughs>
ม ว่าค่อยว่าตายเลยวะ
ก็บ่ตายเลย
ว่า โอ้
มีจุดหนึ่งตาย
เออ
ไอ ตัวไหนมันจ่อยมันนั่นมันหนาว
อืม เจ้านั่นน่ะเนาะ เจ้าเจ้าอ่ะขออนุญาตมูกัน กินข้าวซะก่อนจังลมกันใหม่ <laughs> สนับสนุนการเดินทางโดย